สำบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ ก็อยู่กับสาวเสยเตยเว้ยคนนี้คนเดิมอีกแล้วจ้า มื้อนี้นะคะ สาวเสยสิพามาเบิงอีเกียออกจากห้างไปหากินนั่นเองจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดไปเบิ่งกันเลยจ้า ตอนนี้นะคะเฮาอยู่ภูผาม่านนะคะ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นจ้า
ไม่ชินเอากระเป๋างามเจ้าเอามาให้ลงรถ
ถึงแล้วค่ะ
มาเดินมาที่มาก่อนก็นั่งข้างใน มาก่อนรถแล้วที่
ก็สิมี อ่า ร้านขายของจ้ะ
แล้วนี่ไปเปิดเลย มาดูเขาบังอีเกียนะจ้า
เกีย
เป็นหน้าผานี่นั่น
อืม อืม ภูผาม่าน
นี่แหละเขาเอิ้นม่านมันเป็นคือผ้าม่านเห็นบ่นี่เป็นย่อยเป็นย่อยลง
ถ้ำอีเกียหรือถ้ำค้างคาวนะคะพี่น้อง ตั้งอยู่องค์การบริหารส่วนตำบล ตำบลภูผาม่าน อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นจ้ะพี่น้อง อยู่หม้องนี้นะคะก็ อ่า มีอีเกียนะคะ มีค้างคาวออกมาเป็นล้านล้านโตเลยนะคะพี่น้อง สิออกมาประมาณเวลาสิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงแลงนั่นเองจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ออกแล้ว พี่น้องออกแล้ว
พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะพูดพูด
พูดอะ ป๊าด
เออพูดน่ะ
อุ๊ย ขนลุก <laughs> นู่นน่ะ พี่น้องพุ่น
เบิ่งลูกมันเบิ่ง
เป็นเหมือนทะเล เป็นเหมือนคลื่นทะเลแหม โอ๊ย ข้อยก็เว้าลาวเว้าไทยแล้วล่ะ เป็นคือจั่งคลื่นทะเลอะพี่น้อง บินกันไปเป็นฝูงเป็นกลุ่ม พู้นน่ะ
นี่นี่ถ่ายอยู่ตรงนี้แหละนี่เคย
สวยมากเลย
เออถ่ายถ่ายตรงนี้
อ๋อ ขนลุกมากเลย
พุ่นน่ะ
ไม่เคยเห็นตอนมันออก
อีเกียพุ่นน่ะอีเกียออกจากถ้ำพุ่นน่ะเป็นแถวพุ่นน่ะอยู่ภูผาม่านนะคะพุ่นน่ะสวยปะ
ป๊าด
สวยไหมคะสวยไหมคะไปผู้ตู่ลงพุ่นน่ะขีดเส้นแล้วนะสวยงามสวยงามพุ่นน่ะสวยงาม
คนมาดู คนมาเบิ่งอีเกียจ้า มาเบิ่งอีเกียออกรัง
คนมาเบิ่ง
<laughs> เออ
เออ
เป็นเทื่อแรกเด้อนี่ที่เห็นมัน อุ๊ย
มันก็สิกลับคือมาตอนนี้มันจะออกไปหากิน
ใครไม่เคยเห็นมาดู
ตอนนี้มันสิออกไปหากินค่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้ามันจึงสิกลับ
มันสิกลับมาตีสี่ตีห้า
คืนสู่รัง
ตีสาม ตีสี่
<laughs>
กลับบ่
เราก็คงจะไม่รอให้มันกลับมาหรอก <laughs>
ตีสาม ตีสี่มันค่อยสิกลับเข้าถ้ำ ยามมื้อวันมันก็นอน
อืม
มันหาออกหากินยามคืน
โอ้นี่ๆ
เจ้าว่าพู้นน่ะ
อ๋อเหมือนคลื่นทะเลเนี่ย
หลายคัก คิดฮอดน้อง อั่น สองคนนะ
เหมือนคลื่นทะเลเลย
คันผู้เห็นสิฮ้อง
พู้นเตยถ่ายไปหม้องมันไป เห็นบ่
เห็นไหม เห็นไหม ออกจากภูออกจากถ้ำเลย นั่นไง นั่นไง
พู้นน่ะ พู้นน่ะ
นั่นไงค่ะ
มันจะบินยาวๆไปทางนู้น พี่น้องคะ ยิ่งค่ำยิ่งบินมาใกล้
ยิ่งเยอะ ยิ่งค่ำยิ่งเยอะ
มันตัวเล็กอ่ะ
มันแตกสลายซะ
เอ้ามันเริ่มจะหมดแล้วตัวนี้
คือมันสลาย มันค่ำแล้วมันสว่างให้มันเห็น
เขาบอกว่าค้างคาวสิบินทุกมื้อนะคะพี่น้อง เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตอนกลางคืนก็ออกหากินนะคะ พอยามยามมื้อเช้าตีสี่ตีห้าก็บินกลับรังนั่นเองจ้า บินกันเป็นแถวเลยนะคะพี่น้อง ป๊าดมีแต่โตหลายโตนะคะ เป็นล้านล้านโตเลยนะคะพี่น้อง ถ่ายไกลๆนะคะ ก็เลยเห็นโตน้อยนั่นเองจ้า มื้อนี้นะคะสาวเสยก็พามาเบิ่งถ้ำอีเกียนะคะ ก็คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวเสยนำแหน่เด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ช่อง YouTube สาวเสยเตยเว้ยนำแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ